สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับของขวัญในเกมนะคะ มีน้องๆถามเข้ามากันเยอะก็เลยจะมาทำคลิปสอนนะคะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ เราก็เข้ามาในเกม imvu นะคะ ก็กดเข้าไปที่หน้าแรกเลยนะคะ เราก็กดเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็กดตรงแถบข้างล่างนี้นะ แถบตรงแชทข้างล่างนี้นะคะ ก็กดหาคนที่ส่งของขวัญให้เรานะ แป๊บหนึ่งนะคะ ช่องแชทเนาะ สมมติว่าเพื่อนคนนี้ส่งมาให้ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ของขวัญ เราก็กดเข้าไปดู นี่ค่ะ มันก็จะส่งมาของเราอัตโนมัตินะคะ แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าของเรานะคะ เราก็กดไปดูได้ค่ะ กดกลับไปดูนะคะ ตรงหน้าแรกเนาะ แตะที่ตัวเรานี่ ตรงนี้นะคะ แป๊บนึงนะ โหลดช้านิดนึง เราก็กดเลื่อนหาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ นี่มันจะขึ้นมา ถ้าเสื้อผ้าจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ มันก็จะเข้ามาที่ตู้เสื้อผ้าของเราอัตโนมัติเลยเนาะ แบบนี้ ถ้าใครไม่ได้ไปดูในข้อความก็สามารถมาเช็คดูในนี้ก็ได้นะ ในตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ